หลังจากเราขุดสระเรียบร้อยแล้วครับ ลุยงานหว่านปุ๋ยต่อเลย เดี๋ยวจะมีวิธีทำเสื้อจากปุ๋ยครับมาฝาก อันนี้ เดี๋ยวก่อน ปุ๋ย
เอายังนี่ เอาเลยบ่
ตราทูเดย์ วิธีการ เดี๋ยวก่อน อันนี้ถุงปุ๋ยเนาะ อ่ะ จับก่อน แล้วก็วัดดูตัวเอง ว่าจะเอาสูงขนาดไหน อ่ะ พับมา จะเอาสูงขนาดไหน ถ้าต่ำไปมันก็อยู่ตรงนี้เด้อ มันจะยาก ให้มันอยู่เหนือเอวนิดนึงก็ตรงเอวพอดี เอา ทีนี้แล้วก็ตัดแขนก่อน ตัดนิดเดียวพอ เพราะว่าตัวนี้มันพับไปแล้ว ตัดไป อีกข้างหนึ่ง ซ้ายขวา ตัดเท่ากัน อันนี้จะเป็นเสื้อ อันนี้จะเป็นแขนแล้วนะ เป็นแขนแล้ว ทีนี้ เอา รู้ว่าแขนแล้วเราก็จะผ่าท้อง
ผ่าสิ
ผ่าเลย ผ่าตรงไหนก็ได้ ข้างหน้าข้างหลังก็ได้ เอาขนาดไหนใส่ อันนี้ไหม อันนี้ไหม
เกินเลย
เออ อ่ะ อันนี้มันเล็กไปไหมเนี่ย ใส่ได้นิดเดียว ขึ้นไปอีกนิดนึง ประมาณนี้
นี่แหละ
เออ อ่ะ แล้วแต่ ผ่าครึ่งหนึ่ง นี่ผ่าไปเลย ครึ่งเดียว ปืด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  มาถึงตรงเนี้ย รอยพับเนี่ย เออ ซ้ายขวา โอเค ต่อไปจะเป็นชาวนาเต็มตัวแล้ว อ่ะ ปิ้นท้อง <laughs> กลับแล้วครับ กลับมา เป็นถุงแล้วครับ แต่อันนี้ถุงไม่ใหญ่ แต่ใส่ได้ประมาณหนึ่งครุถัง ทีนี้ใส่ นี่จะใส่ปุ๋ยครับตรงนี้ เฮ้ย เออ ไป มันแคบไปหรือเปล่า ต้องตัดตัวนี้ออกอีกไหม เดี๋ยวใส่ไปก่อน เดี๋ยว พับตัวเนี้ยให้มันเป็นแขน ให้มัน ตรงนี้มันหนาๆ ตรงไหล่ตรงเนี้ย เออ พับลงให้มันเป็นเหมือนเสื้อ เออ นั่นแหละ ให้มัน เออ นั่นแหละ มันจะได้ไม่เจ็บบ่า <laughs> เรียบร้อย เอา ใส่ไป ไม่หนักครับตัวนี้ ใส่ได้ประมาณหนึ่ง โอ้ ดูเกงเขา หนึ่งครุ หนึ่งถังสี หรือว่าหนึ่งถังไฮดรอลิก ใส่ได้เยอะครับ ใครไปต่อยอดต่อก็ได้นะ ทำแบบใหม่ก็ได้ อันนี้ก็เราก็จะพันตัวนี้ หรือว่าเอาผ้ามารองก็ได้ ถ้ามันหนักเกิน อันนี้จะเป็นปุ๋ยที่ให้ออกรวงเยอะๆ สูตรก็ 15 5 25 ครับ ดูอะ ปานปุ๊บจะเป็นสีเขียว โอ้ ใส่เยอะขนาดนั้นเลยวะ ใส่เยอะเลย มันไม่หนักหรอก มันเป็นเหมือนเสื้อ โอ้ หนึ่งครุจริงๆ ด้วย นี่เนี่ย ตรงนี้มันยังไม่เต็มเลย
โอ้ย
อ่ะ พอแล้ว อ่ะ หนักไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ เอา นู่นนู่นนู่น นานู่นเลย
แล้วนั่นนี่ไปยัง
เออ เอา นั่นนี่ก็ได้ไป นี่แหละ ตรงนี้แหละ ตรงไปเลย <laughs> แซมวิ่งครับ ทำนา ชาวนา แน่นอนเลย เห็นไหม มันหนักไหม
บ่หนักดอก
บ่หนักวะ
โอ้ ก็ดีกว่าไอ้สะพายนั่นอยู่ดอก โอ้ เสีย เสีย เสีย
<laughs> เออ นั่นแหละ โอ้ แน่นอน แน่นอน หว่านไกลๆ เลย พึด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  ชาวนาเว้ย ข้าวสวยมาก แต่หญ้าเดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้ออก หญ้าเนี่ย มันท้องแล้วดินี่ เตรียมรับรวงแล้ว